สวัสดีครับผมมินวัยรุ่นมาลีนะครับ ก็วันนี้ถ่ายคลิปกันเลยนอกสถานที่ครับไม่รู้อยู่ตรงไหนของ บนโลกมนุษย์ วันนี้ครับสดๆร้อนๆเลยครับกับการทำ สัญลักษณ์ลักษณะนี้ จริงไม่ใช่เป็นการชู3นิ้วครับเป็นสัญลักษณ์ของการเล่นวอลเลย์ ซึ่ง เพียวเนี่ยอัจฉราพรคงยศเนี่ยก็ได้บอกแล้วว่าเป็นการบอกว่าอันนี้หมายถึงว่าหน้าสามของวอลเลย์ก็คือฝั่งตรงข้ามมันลุกได้3ตัวหน้าตะข่าย นะครับมีโค้งหน้าโค้งหลังแล้วก็บอลเร็ว ซึ่งแค่นั้นเองแต่มีคน ไปผูกประเด็น โยงไปทั่วครับนึกว่าใยแมงมุมโยงมั่วโยงซั่วไปหมด ซึ่งครับไปไปมาครับก็ไปโยงเข้าเรื่องการเมือง ซึ่งเมื่อวานเนี่ยที่แข่งวอลเลย์บอล VNL ที่แพ้กับตุรกีไป 3-0 นะฮะก็ได้แค่ถ่ายรูปกับนายว่าที่นายกคนใหม่เท่านั้นเอง ก็เอาไปผูกประเด็นซะโอ้โหนึกว่าใยแมงมุมสไปเดอร์แมนฉีกเข้าไปฉีกเข้าไป งงไปหมดครับ ครับยังไงแต่ครับยังไงก็ยอมรับครับว่าคนที่โพสต์เปิดประเด็นคนแรกครับก็ได้ ทำการขอโทษนะครับโพสต์ขอโทษก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่โอเคครับ รู้จักผิดแล้วก็มีความ รับผิดชอบนะครับมีการขอโทษผมถือว่าสุดยอดคนหนึ่งครับ ซึ่งครับใครดูคลิปวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมครับกดหัวใจให้ผมด้วยครับใช้นิ้วก้อยสะกิดหัวใจให้ผมหน่อยก็ได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับกับประเด็นนี้